งิ้วไหหลำ
งิ้วไหหลำ
คือเน้นเลย
นิ้วไหหลำใช่ครับ
ล้วนๆไม่มี
ล้วนๆ อ่า
มณฑลอื่นมาเกี่ยวข้องเลย
ไม่มีไม่มีครับก็เป็นงิ้วภาษาไหหลำพูดไหหลำอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ใช่
ก่อขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
คณะงิ้วนี้ก็ก่อตั้งราวๆแล้วประมาณรวมๆเกือบ50ปีแล้วสิคะถ้าอย่างงั้น
55-60 ปีแล้ว
โอ้โฮ แล้วการแสดงของงิ้วไหหลำเนี่ยนะคะมีจุดเด่นหรือว่ามีจุดที่แตกต่างหรือว่าเป็นเอกลักษณ์แตกต่างกับคณะของงิ้วอื่นๆอย่างไรบ้างคะโกติ
อ๋อคณะงิ้วไหหลำนี่มันแตกต่างจากคณะงิ้วทั่วไปก็ เป็นงิ้วสมัยใหม่ ใส่ชุดสมัยใหม่ใส่สูทใส่กี่เพ้าใส่อะไรพวกนี้นะครับ
อืมเอ๊ะเนี่ย
อืม แล้วมีภาคไทยพูดไทยในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือโดดเด่นเฉพาะของคณะของโกตี๋หรือเปล่าคะที่มีภาษาไทยแล้วก็ใส่ชุดสูท
โดดเด่น เฉพาะของงิ้วไหหลำ
เฉพาะของงิ้วไหหลำอ๋อ
อืม
แสดงว่าที่เราเห็นกันโดยทั่วไปเนี่ยที่มีการแสดงบนเวทีแล้วมีศึก ชิงนางหรือว่ามีเขาเรียกว่ามีการรบ
อืม บู
บู๊ฆ่าฟันกันอะไรอย่างเงี้ยคือเป็น
อ่า มันนั่นงิ้วเป็นงิ้วแต้จิ๋ว
งิ้วแต้จิ๋วอ๋อ
งิ้วแต้จิ๋ว ถ้าสัญลักษณ์ไหหลำนี่ต้องใส่สูท
มี
ใส่สูทอะไรพวกนี้
อ๋อแสดงว่าที่เราเห็นทั่วไปนี่เป็นงิ้วแต้จิ๋วนะคะใส่ชุด
แต้จิ๋วซะส่วนมากใช่
เป็นองค์ทรงเครื่องเครื่องประดับเยอะๆอ๋อแต่เป็นงิ้วไหหลำที่จะเน้นในเรื่องของเรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะโกติ
ใช่ครับ ใช่ อ่า งิ้วไหหลำนี่ส่วนมากจะเป็นงิ้วละครชีวิต
อ๋อ
เรื่อง ว่าพ่อผัวไอ้ยแม่ผัวกับพ่อมิลูกสะใภ้อะไรเงี้ย
อ๋อ
นางเอกรวยพระเอกจน
เหมือนหนังไทย
เหมือนหนังไทยเหมือนละครไทยดูง่ายเข้าใจง่าย
ไม่เกี่ยวกับพงศาวดารเรื่องของสามก๊กไม่มีมาเลยใช่ไหมคะไม่มีเลยอ๋อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มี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  ไม่มีเลย
เป็นเรื่องของความรัก
อ่า
ศึกมีศึกชิงรักหักสวาทกันด้วยคำพูด
ก็มี
<laughs> ด้วยการเจรจา
ใช่ก็มีก็มีตัวโกงมีอะไรเงี้ยตัวโกงมาชอบนางเอกก็อะไรเหมือนกับหนังละครไทยแหละเหมือนกัน
อ๋อ อืม เหรอคะ
อ่า
โอ้โฮแล้วเรื่องแต่ละเรื่องนี้เราคิดพล็อตเรื่องยังไงคะในการบทละครในการพูดหรือว่าการขับร้องเนี่ยค่ะ
เรื่องนี้ก็มีคนแต่งให้ต้องจ้างคนแต่ง
อ๋อ ต้องจ้างคนแต่งด้วย
ต้องจ้างคนแต่งก็มีคนแต่งให้
โกตี๋ไม่ได้แต่งเอง
บางทีไปไม่ได้แต่งเองต้องมีคนแต่งให้
อ๋อ เหรอคะ
อ่าส่วนเพราะว่าเราบทเรามีต้อง300-400เรื่องอ่ะบทหนึ่งบท
โอ้ สาม 300-400เรื่องนึกว่า 3-4เรื่องไม่ใช่
อ่า สามสี่เรื่อง
300-400 เรื่อง
หมดก็มีอ่ะ
โอ้โฮเยอะมากๆเลย แล้วแต่ละท่านแต่ละท่านจะจำเนื้อกันได้หมดหรือเปล่าเนี่ย
ก็ได้ต้องได้ เป็นอาชีพแล้วมันต้องได้อยู่แล้วอะ
ค่ะแล้วโกตี๋คะในคณะของโกตี๋เนี่ยมีคนไทยด้วยหรือเปล่าคะหรือว่ามีคนจีนไหหลำเลยทั้งหมด
อ่า คนไทยมีคนไทยนี่จะเป็นพวกคอนวอยพวกจัดอุปกรณ์จัดฉากอะไรพวกนี้
อ๋อ อ๋อๆๆๆแต่คนแสดงนี่
อ่า คนจีน
คนจีนต้องเป็นจีนไหหลำเท่านั้นนะคะเพราะว่าเวลาการสื่อสารในการรับส่งกันก็ต้องเป็นภาษาที่เข้าใจกัน
อ่า ไหหลำต้องเป็นจีนไหหลำใช่ครับ อ่า ใช่ครับนะ
อ๋อ
ใช่
คณะของโกตี๋เนี่ยนะคะเดินทางมาแสดงเฉพาะในขอนแก่นหรือเปล่าคะหรือว่ามีที่อื่นด้วยยังไงคะ
ก็เดินไปทั่วพอออกจากนี่ไปก็ไปปักช่องโคราช อืม
อ๋อคือโกตินี่เดินสายแสดงงิ้วทั่วเมืองเลยทั่วประเทศโอ้โฮ
เดินสายทั่ว ทั่วประเทศทั่วประเทศ ไปเหนือจดใต้นะ <laughs> ไปเหนือจดใต้
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเห็นการแสดงของงิ้วไหหลำเนี่ยนะคะก็ต้องเป็นเฉพาะงิ้วไหหลำเท่านั้นที่จะมีการแสดงแบบ
อ่าเป็นหมู่คนไหหลำจะมีเงี้ยไหหลำ
สื่อสาร อื ม
แต่ที่ส่วนมากจะเห็นนี่ส่วนมากจะเป็นงิ้วแต้จิ๋วจะมีเล่นทั่วไปอะไรเงี้ยนะได้
อ๋อค่ะแล้ว นักแสดงแต่ละคนเนี่ยนะคะต้องมีการจำบท
จำบท
แล้วเนื้อเรื่องในการแสดงเนี่ยใช้ระยะเวลาในการแสดงเนี่ยประมาณกี่นาทีหรือว่าเป็นชั่วโมงหรือว่าอย่างไร
เนื้อเรื่องทั้งเรื่องก็3 ชั่วโมง
หือ
3 ชั่วโมง
หนึ่งเรื่อง
ทั้งเรื่องหนึ่งเรื่อง3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
โอ้โฮยิ่งกว่าดูหนังในโรงภาพยนตร์อีกนะคะเนี่ยโกตี๋นี่
<laughs> 3 ชั่วโมงหนึ่งเรื่อง 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง โอ้โฮ
แล้วก็มีร้องเพลงคั่นรายการสักครึ่งชั่วโมงก็เป็น3 ชั่วโมงครึ่งถึงจะจบคืนหนึ่ง
โอ้โฮ เยอะมาก
เยอะมาก
<chuckles> โกตี๋ขาทีนี้คำถามหนึ่งเลยนะคะกับ
นะ
งิ้วที่ใส่สูทเล่น
ใช่
ความเป็นมานี่คือเพิ่งมาเปลี่ยนเองหรือว่ามีมาแต่ดั้งเดิมแล้วคะโก
อ๋อมีตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว
อ้าว จริงเหรอคะ
ตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วตั้งแต่50-60 ปีที่แล้วแล้ว ชุดสูทเนี่ย
อ๋อคือถ้าเกิดเราได้เห็นงิ้วไหหลำคือเขาจะใส่สูท
อ่า อ่าใส่สูทใช่ครับ แต่เดี๋ยวนี้มันจะเปลี่ยนไปเยอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะชอบชุดโบราณมากกว่ามันจะสวยกว่ามันจะอะไรกว่า
อ๋อ อ๋อ
อย่างสูทนี่เขาดูจนแบบว่า
อ๋อ
มันก็เหมือนกับในละครอ่ะในละครแล้วก็จะดูแบบ
ในละครแล้วอ๋อ
เซ็งๆไปแล้วแต่ตอนนี้เขาอยากดูแบบชุดสวยๆก็ใช้โบราณเยอะ
อ๋อ อ๋อก็จะมีผสมกันบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพราะว่าแต่ถ้าเกิดมีเวลาเราเห็นในการแสดงงิ้วเนี่ย
อืม มาผสมบ้างใช่ นะ
พอมีชุดที่สวมใส่ออกมาเราจะรู้เลยว่าคนนี้แสดงเป็นพระเอกคนนี้แสดงเป็นนางเอกคนนี้แสดงเป็นตัวร้ายหรือว่านางรองตางๆนะคะ
อืม อ่า อ่าใช่จะมี่ ครับผม
และทีนี้เนี่ยในเรื่องของชุดเสื้อผ้าแล้ว
อืม
ภาษาไทย
อืม
ภาษาที่นำมาแปลเพราะว่าถ้าเป็นอย่างเราๆอย่างโบเนี่ยฟังไหหลำแปลอาจจะไม่ออกแต่พอมีแปลภาษาไทยด้วยนี่มีมาพร้อมกันกับใส่ชุดสูทอ๋อ
อ่าแปลได้ มีพร้อมกันพร้อมกันอย่างสมัยก่อนนี่จะมีอย่างว่ามีคนเชื้อสายไทยในเมืองจีนเล่นเขาจะพูดไทยได้ด้วยก็ทั้งพูดไทยในเรื่องด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ เหรอคะ
อ่า
โอ้โฮ
พอตอนนี้มันแบบจะน้อยลงไปแล้ว แล้วต้อง
อืม
import มาจากเมืองจีนเยอะหน่อย
<laughs>
ก็เลยพูดไทยไม่ค่อยได้
เออ ค่ะ
ไม่ค่อยได้
แต่ว่าก็จะมีการแปลภาษาไทยให้คนดูเนี่ยเข้าใจเนื้อเรื่องได้มากยิ่งขึ้น
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่
จะบอกว่าเพราะว่าเรานั่งดูแล้วเขาพูดอะไรกันเราก็ไม่รู้เรื่องแต่ว่าเดาท่าทางออกอะเดาได้แล้วแต่ว่ายังไม่เข้าใจในคำบทว่าเอ๊ะเขาสื่อกับอะไรอยู่อย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
น่าได้ได้ น่า น่า
โอ้โฮ
อืม
เนี่ยครบจริงๆเลยนะคะ
นะ
แล้วด้านหลังในการเห็นแอบไปเห็นด้านหลังในการแต่งหน้านี่คือนักแสดงก็ต้องแต่งเองหมดเลย
แต่งเองหมดแต่งเองหมด
แล้วเราจะต้องรู้ก่อนไหมคะวันนี้เราจะแต่งเราจะเล่นเป็นตัวอะไรต้องรู้เพื่อที่จะแต่งให้สีหน้านี่
ต้องรู้ต้องรู้ต้องรู้ก่อนใช่ ก็จะรู้ว่าคืนนี้แสดงเรื่องอะไรตัวเองเป็นบทอะไร
บ่งบอก อา อ๋อ
อืม
โอ้โฮใช้เวลาการแต่งหน้าแต่ละคนนี่นานไหมคะโกติ
อืมเท่านั้น ก็แล้วแต่ความชำนาญบางคนก็ครึ่งชั่วโมงบางคนก็20 นาที
อ๋อแล้วแต่
แล้วแต่บางคนก็ชั่วโมงหนึ่งก็มี
อ๋อ
อืมเน้นเน้นเน้นสวยหน่อยก็ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ถ้าเน้นแบบ
อ๋อ <chuckles>
เรื่อยๆก็ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
โอ้โฮ อันนี้แหละค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าคน
<coughs>
ผู้ชมกำลังชมอยู่อย่างเงี้ยอยากจะมาร่วมวงคณะของงิ้วไหหลำเนี่ยจะต้องพูดงิ้วไหหลำได้หรือเปล่าคะ
ต้องพูดได้
ต้องพูดได้ถ้าแบบพูดไม่ได้
ถ้ามาร่วมเลยไม่ได้หรอก
พูดภาษาไทยอย่างเดียวไม่ได้มาขอแปลอย่างเดียวนะ
<laughs>
<laughs> มาร้องรำทำเพลงเล่น
เพราะ ถ้าแปลเขาพูดภาษาเรามาแล้วก็ไม่รู้อีกว่าเขาพูดอะไรแล้วก็แปลไม่ดูอีกเนี่ย
ๆอื มโอเค
มัน ต้องอยู่ใน คือไม่ต้องเป็นรู้ภาษาให้หลับมาถึงจะนั่นได้
อื
นั่นได้
ม โอเคค่ะตอน
อืม
นี้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปบุกข้างหลังได้ไหมคะเข้าไปบุกด้านหลังนะคะเพื่อที่จะดู
อ๋อได้ครับได้ครับ ตามสบายเลยครับ ไปดู
การเตรียมตัวใช่เบื้องหลังของการที่จะออกมาแสดงโชว์ให้กับคุณผู้ชมได้ชมว่า
เบื้องหลังเบื้องหลัง ครับผม
การแสดงวันนี้จะมีเนื้อเรื่องอะไรอย่างไรบ้างเดี๋ยวแอบถามก่อนวันนี้จะแสดงเรื่องอะไรคะโกติ
อ๋อวันนี้แสดงเรื่อง ฟ้าประทานพร
ฟ้าประทานพรมีบทย่อไหมคะ
อ่า
ว่า
ฟ้าประทานพรก็เป็น เรื่องที่ว่าพระเอกกับนางเอกมาพบกันในงานโคมไฟล่องเรือไฟอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้จะแอบหนีไปด้วยกันพอดีว่า
อา <chuckles>
พระรองนี่ได้หลบฝนมาอยู่ใต้หลังคาบ้านนางเอกก็รู้เรื่องราวเข้าจึงมารับตัวนางเอก
ค่ะ อา
ไปแทนพระเอกก็เหมือนกับฟ้าประทานพรมาหลบฝนอยู่ใต้พอดีฝนตก
ค่ะ โอ๊ยบังเอิญจังเลยโอ้โฮ
บาง ก็เลยพานางเอกหนีอะไรเงี้ย
<chuckles>
ก็เลยว่าตั้งชื่อฟ้าประทานพร
โอ้โฮเดี๋ยววันนี้จะนั่งเตรียมตัวดูเลยนะคะแต่ว่าแต่ละคืนแต่ละคืนก็จะเล่นไม่ซ้ำกัน
อ่า นะครับผม ไม่ทำกัน
เล่นไม่ซ้ำกัน
เรื่องละคืน
เรื่องละคืนเรื่องละคืนไปโอ้โฮถ้าอยากดูครบ300ถึง400เรื่องต้องนั่งต้องตามคณะโกตี๋จากวันนี้ด้วยแล้วก็ตามไปต่างๆแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดด้วย
เรื่องละคืนใช่ใช่ อืม <laughs> ตามดู อ่าใช่ ใช่